สวัสดีค่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้า พี่ชื่นหลบพายุฝนจ้า พายุฝนมาอีกแล้ว ข่าวดี ข่าวดีก็ต้องมีความอร่อยอยู่แล้ว ข่าวดีของพี่ชื่นนี่ วันนี้พี่ชื่นจะทำผัดกะเพราเพื่อกินกันนี่เลย เมนูทองของพี่ชื่นมาแล้วครับ นี่ครับ มีขนมปัง ขนมปังสไลด์แล้วนะคะ สี่แผ่น สี่แผ่นก็คือสองชุดนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเราประกบกันใช่ไหมคะ พี่ชื่นก็ไม่ตัดขอบออกแล้ว เอาแบบนี้เลย มายังไงกินอย่างนั้นเลย เอาให้เต็มที่ของเรา เราไม่มีการเอาของดีๆทิ้งอยู่แล้วใช่ไหม นี่แล้วก็จะมีใบกะเพรา พริกขี้หนูหอม หอม หอม หอมจริงๆจ้า ทุกอย่างนี่ <laughs> กะเพราป่านะคะ กะเพราป่ามันจะใบบางๆเนาะ และจะเป็นเนื้อ เนื้อนี่พี่ชื่นเคี่ยวมาได้ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ สักครึ่งชั่วโมงได้แล้ว พี่ชื่นจะไม่ได้ตำเครื่องอะไรใส่เลยนะคะ เพียงแต่ใส่อะไรนะ เอาเนื้อใส่ในน้ำ น้ำธรรมดาเราเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียม ใส่พริกขี้หนูหอมลงไป พี่ชื่นก็เอาไปผัด ไม่ใช่ผัด เอาไปให้เขาอย่างเงี้ย ให้เขาสุกจนเขาแห้งดี จนเขาส่งกลิ่นหอมนะคะเนี่ย แต่วันนี้พี่ชื่นจะไม่ตำเครื่อง มันจะใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่ชื่นก็จะโปะไปในอะไรนะ ในขนมปังเนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบเรา คือเราก็อยากจะสรรหาอะไรที่แบบว่าให้มันแปลกๆเนาะ ให้คนกินก็เออพอจะอร่อยมั่งเนี่ย คืออยากให้มันมีความอร่อยทุกมื้ออะที่กินอะ ที่เราทำให้คนที่เรารักที่สุดกินใช่ไหม เดี๋ยวพี่ชื่นจะใส่เกลือลงไป พี่ชื่นจะไม่ใส่ซอสอะไรเลยนะคะ พี่ชื่นจะใส่เกลือลงไปนี่ค่ะ จะใส่เกลือลงไปเนาะ แล้วก็จะตัดน้ำตาลนิดเดียวแค่นั้น ให้มันออกเค็มนิดๆ พี่ชื่นจะไม่ใส่ซอสหอย ใส่อะไรเลยนะ แล้วใส่น้ำตาลทรายแดงไปหน่อยหนึ่ง เพื่อให้เขามีความกล่อมขึ้นมานิดนึงนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ชื่นจะเอาแบบแห้งเลยนะ ของพี่ชื่นจะเป็นอย่างนี้ พี่ชื่นจะไม่ปรุงด้วยอะไรล่ะ ด้วยผงนัวหรือว่าซอสอะไรทุกอย่างไม่เอาเลยนะคะ เนี่ยจะทำแบบนี้ คือพี่ชื่นพยายามจะให้เขาแห้งนะคะ แต่ว่าเวลามีน้ำคลุกคลีหน่อยก็ได้ เวลาเราตักใส่ในขนมปังเราก็จะเอาแต่เฉพาะที่มันเป็นอะไรนะ เป็นเนื้อ นี่ค่ะ ก็จะหอม หอมมากเลยนะ เพราะพี่ชื่นเอาเคี่ยวนะ พริกกับกระเทียมเนี่ย พี่ชื่นเอาพริก พี่ชื่นก็ไม่ได้ทุบนะ เอาทั้งเม็ดเลย เอาไปกันเลย ให้เห็นจะๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยแล้วพี่ชื่นก็จะใส่ เนี่ยมันครึ่งชั่วโมงนะ พี่ชื่นเคี่ยวไว้อย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ แล้วพี่ชื่นก็ใส่ จะมีใบกะเพรา ใบกะเพรานี่เป็นใบกะเพราป่านะคะ กะเพราป่านี่เขาจะส่งกลิ่นอยู่แล้วนะ จะหอมใช่ไหม นี่ค่ะ จะเป็นใบกะเพราป่านะ แล้วก็ใบกะเพราป่านี่คือใบเขาจะบางๆ ใบเขาจะบางๆนะ พี่ชื่นก็จะทำแบบนี้โอ้แห้งแล้วล่ะแห้งแล้วล่ะแต่เนื้อนี่เขาจะมีเอาพี่ชื่นไปซื้อเนื้อบดก็เดี๋ยวนี้ถ้าใครซื้อเนื้อบด ครึ่งโลอ่ะแต่เขาก็ใช้เนื้ออย่างดีนะใช้เนื้อตรง อะไรอ่ะ ปั้นน่องหรือปั้นอะไรเนี่ยก็จะมีเอ็นติดอยู่นี่ก็จะอร่อยนะคะนี่ค่ะ พอส่งกลิ่นแล้วพี่ชื่นก็จะปิดแก๊สเลยนะคะนี่ค่ะ คือเขาได้ที่อยู่แล้วพี่ชื่นตัดน้ำตาลไปนิดเดียวนะคะน้ำตาลประมาณครึ่งช้อนชาแล้วก็ใส่เกลือไป มันก็จะน่ากินอย่างนี้เนาะเดี๋ยวพี่ชื่นก็จะ วางไป ในขนมปังเลยนะคะ ก็ใส่ในขนมปังเนาะวันนี้ก็ กินอะไรที่มัน เราลองทำสไตล์ของเราดูสิ สไตล์ที่แบบว่า <laughs> อะไรล่ะคือเราก็คิดเป็นเมนูของเราอ่ะดีที่สุดอะของเราอยู่แล้วใช่ไหม อะไรที่เราคิดต้องดีอยู่แล้วล่ะเนาะเดี๋ยวพี่ชื่นขอเคลียร์ตรงนี้แป๊บนึงนะคะ เอาเคลียร์นี้มาวางก่อนเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ เอานี้ออกมาเลยขนมปัง นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ชื่นก็จะ ประกบลงไปเลยนะคะเดี๋ยวเราเอาเนื้อประกบลงไปเลยค่ะ แล้วก็เอาวางไปเลย <coughs> น่ากินอ่ะ น่ากินอ่ะ นี่ค่ะ อีกสองแผ่นพี่ชื่นจะไม่ประกบนะคะอีกสองแผ่นเพื่อว่าพี่ชื่นจะไม่โรยเนื้อนะคะอีกสองแผ่นเพื่อเราว่าเราจะใช้ประกบใช่ไหมคะนี่ค่ะ ประกบ แต่ถ้าใครจะทำเป็นเนื้อที่ว่าเป็นชิ้นแบนๆก็ได้นะคะแต่อันนี้ พี่ชื่นก็เอาที่ว่า กินง่ายๆเนาะเดี๋ยวพี่ชื่นจะลองเอานี้มาประกบดูสิ พี่ชื่นเอาซื้ออย่างที่เขาสไลด์มาเลยนะคะนี่ค่ะเราก็ ประกบไปเลย ประกบแบบนี้ไปเลยเนาะ นี่ค่ะ พี่ชื่นจะทำให้ดูแค่นี้เนาะค่ะขอบคุณมากค่ะลองทำดูนะคะใหม่ๆแปลกๆอร่อยค่ะรับรองค่ะสวัสดีค่ะ